ไม่รู้ใครเอายาบ้ามาใส่ถุงเจ๊ไว้เนี่ย
ในถุงมีอะไรเหรอคะ
เปล่า
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม SDT กลับมากันแล้วนะครับกับรายการแกะตัวอย่างเป็นต่อกับเป็นต่อ EP ที่ 29 ครับผม เอาละครับตัวละครที่หายไปทั้ง2ตัวนะทั้ง2คนดีกว่าก็คือพี่ก๊อฟกับพี่เป็นต่อจากตัวอย่าง EP ที่ 29 นี้ก็กลับมาแล้วครับผมและเรื่องราวจะเป็นยังไงวันนี้ SDT จะพาเพื่อนๆไปแกะตัวอย่างเดาทางดูนะครับว่าถ้าฉายจริงแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดากันสนุกๆตามภาษาแฟนคลับซิทคอมเป็นต่อนี่แหละครับและก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ มันเริ่มต้นที่เจมินนะครับมาคุยกับพี่ก๊อฟว่าใครก็ไม่รู้เอายาบ้ามาซุกไว้กับเธอนะครับอาจจะเอาใส่กระเป๋าเธอนะและปรากฏว่าที่นั่นก็มีพี่หมอนอยู่ด้วยน้องพอใจก็อยู่แต่พี่ทิพย์นั้นไม่อยู่นะครับแล้วก็ตำรวจก็มาถูกจังหวะมากเลยนะฮะไม่รู้ใครปล่อยคิวกันแน่ตำรวจก็อยู่ที่นั่นพอดีเมื่อมีตำรวจมียาบ้าความลนลานก็เกิดขึ้นแล้วครับตอนนี้ก็น่าจะเริ่มมีการจับผิดกันแล้วว่าเอ๊ะทำไมพวกนี้ถึงมีความน่าสงสัยนะทำตัวลนลานทำตัวมีนิรุตเอ้ยไม่ใช่มีพิรุธนั่นแหละฮะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาลองเดากันดูนะประเด็นแรกก่อนเรามาดูเรื่องยาบ้าก่อนครับเพื่อนๆคิดว่ายาบ้าเป็นของจริงไหมเดาได้2อย่างจริงกับปลอมนั่นแหละครับอย่างแรกเลยถ้าเป็นของจริงแสดงว่าเจมินซวยแน่นอนอาจจะไปคบเพื่อนไม่ดีแล้วเพื่อนเกิดจะหนีตำรวจก็เลยยัดใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะครับแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นยาบ้าของจริงซึ่งมาอยู่ในกระเป๋าของเจมินแต่ในความเป็นจริงถ้ารู้ว่ามันเป็นยาบ้าหรือของไม่ดีเนี่ยต้องรีบเปิดตัวเลยครับให้ตำรวจรู้เลยว่านี่ของใครก็ไม่รู้มาอยู่ตรงนี้แต่ทำตัวลับๆล่อๆมีพิรุธอย่างนี้สงสัยงานนี้ต้องเคลียร์กันยาวแล้วแน่นอนละครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเดาอีกอย่างหนึ่งมันเป็นของปลอมล่ะมันเป็นของปลอมเนี่ยเดาได้2อย่างนะฮะอย่างแรกเลยคือเป็นยาบ้าปลอมที่ไม่ใช่ยาบ้าจริงทำเหมือนยาบ้านี่แหละแต่ไม่ใช่ยาบ้าจริงครับอย่างนี้เนี่ยอาจจะเป็นพ่อสามีตัวดีของเจมินแกล้งหรือเปล่าหรือถูกใครแกล้งก็ได้นะครับเพราะว่าเจมินเนี่ยทำอะไรไม่ค่อยระวังมีความโลภเขาครอบงำตัณหาเขาครอบงำนะฮะแล้วก็เลยถูกเพื่อนๆเนี่ยใช้สถานการณ์นี้เพื่อจะสอนเจมินนะครับว่าให้ระมัดระวังอย่าเอาความโลภเข้านำก็ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นไปได้หรือที่สุดแล้วในนั้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรกับยาบ้าเลยนะครับมันอาจจะเป็นของบางอย่างที่เขาห่อไปห่อมามันดันไปเหมือนกับแพ็คของยาบ้า ที่เขาส่งกันอะไรประมาณนี้นะ อ้าวแอดมินรู้ได้ยังไงเนี่ยเห็นในข่าวนะครับผมไม่เกี่ยวนะไม่ข้องเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่แล้วนะแล้วมันอาจจะเป็นของบางอย่างที่เขาแพ็คไปให้มันดีๆไม่อยากให้มันหล่นมันแตกมันเสียหายก็เลยแพ็คแบบนี้เจมินก็ไปทึกทักเอาเองว่าเป็นยาบ้านะฮะ ไม่แน่นะอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้แล้วฉายจริงจะเป็นยังไงเพื่อนๆลองเดากันดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
พี่ต่อคะ เห็นนะคะ ไปกับเกรซด่วนเลยค่ะ ลุกค่ะพี่ต่อไปค่ะ ไปค่ะ
เรื่องอะไรวะ
อีกเรื่องนึงนะครับพอพี่เป็นต่อกลับมาความวัวยังไม่หายความควายก็เข้ามาแทรกนะครับน้องเกรซเนี่ยที่ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะถอดใจจากพี่เป็นต่อไปแล้วนะครับสุดท้ายเธอก็รู้ว่าพี่เป็นต่อเนี่ยยังโสดอยู่เธอก็เลยปักใจว่าเดี๋ยวจะต้องจีบพี่เป็นต่อให้ได้อีกรอบหนึ่งแล้วเราก็เดาว่าเดี๋ยวเธอก็กลับมาอีกครับแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆใน EP นี้น้องเกรซกลับมาอีกรอบหนึ่งครับเธอยังสวยเธอยังน่ารักเหมือนเดิมนะ แล้วเธอมาก็มาลากพี่เป็นต่อออกไปจากออฟฟิศเลยครับ พูดถึงพี่เป็นต่อเพื่อนดูพี่เป็นต่อตัดผมใหม่สิเอาซะหล่อเฟี้ยวเลยนะครับเรียกว่าหล่อเทียบกับขั้นเทพเลยไหมแม่ดูยังหนุ่มฟอยังหนุ่มวองวองอยู่เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าผมยาวก็หล่อเซอร์ผมสั้นก็หล่อคมๆหล่ออ่อนๆนะฮะ <laughs> ก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะทีนี้เรามาพูดถึงน้องเกรซนะครับอยู่ดีๆเธอก็มาลากพี่เป็นต่อให้พี่เป็นต่อต้องไปแล้วพี่เป็นต่อก็ต้องตามเธอไปอีก ตรงนี้บอกตรงๆนะฮะไม่รู้จะเดาจริงๆว่าไปอะไรไปทำอะไร แต่เชื่อว่าจะเกี่ยวข้องกับความรักของเธอที่มีต่อพี่เป็นต่ออย่างแน่นอน และเธอพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้พี่เป็นต่อยอมรับเธอแน่นอนครับผมครั้งนี้พี่อู๊ดไม่รู้หายไปหรือเปล่านะแต่ในสามชั่วชูชื้นมีพี่วอกกับพี่ยมเท่านั้นเองนะครับเอาละครับทั้งหมดเป็นการแกะตัวอย่างของ EP ที่ 29 นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงอยากเดาทางแบบไหนยังไงมาเดากันสนุกๆใต้คอมเมนต์นี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.